สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการใส่ใบหินเจีย 4 นิ้วต่างๆให้รับชมนะครับหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้วิธีใส่ที่ถูกต้องนะครับใบแต่ละประเภทก็จะมีวิธีการใส่ไม่เหมือนกันครับตัวนี้เป็น หินเจีย ใบหนานะครับผมก็จะมีใบหนาใบบางนะครับหินเจียใบหนานะครับถ้าเกิดว่าเรานำแหวนตัวนี้นะครับไปใส่แบบนี้ผิดนะครับแหวนก็จะมีแบบนูนนะครับแล้วก็แบบเรียบนะครับผมให้เราใส่ด้านนูนนะครับ ล็อกเข้ากับตัว ใบเจียแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดเราล็อกใบแบบนี้นะครับใบเจียจะไม่แกว่งไม่ขยับนะครับผมก็จะทำให้เราเจียชิ้นงานได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใบที่2นะครับก็เป็น ใบหินเจียใบบางนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ จะมีวิธีการใส่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแบบนี้ก็ผิดอีกเช่นกันนะครับให้เราเอาด้านนี้ลงนะครับผม แล้วก็เอาด้านแหวนนู่นนะครับ ล็อกเข้ากับตัวใบแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้ตัวใบเจียของเรานั้นแน่นนะครับเวลาเราเจียกับชิ้นงานก็จะไม่ขยับนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับใบที่3นะครับก็จะเป็นใบขัดกระดาษทรายนะครับผมแบบนี้นะครับเป็นหินเจียใบซ้อนนะครับ ก็ใส่ลงไปด้านนี้นะครับผม ส่วนแหวนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาด้านนูนใส่ลงไปนะครับ ตัวใบขัดตัวนี้นะครับจะ ขยับได้นะครับมันจะหมุนได้แบบนี้นะครับผมซึ่งเวลาเราไปใช้งานมันจะหมุนฟรีนะครับเพราะฉะนั้นให้เรานำแหวนล็อกตรงนี้นะครับ ใส่หน้าเรียบลงไปนะครับผม ก็จะทำให้เรา ล็อกใบเจียตรงนี้นะครับได้แน่นนะครับ ก็จะใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ ใบต่อไปนะครับก็จะเป็น ใบตัดกระเบื้องตัดคอนกรีตนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นใบ4นิ้วนะครับให้เราดูลูกศรนะครับว่าลูกศรหมุนไปทางด้านไหนนะครับ ลูกศรชี้ไปทางด้านนี้นะครับก็ให้เรากลับใบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะติดกาดนะครับผมใส่ไม่ได้นะครับ ใบค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาหินเจียอีกตัวนะครับมาทดลองให้รับชม นี่นะครับตัวนี้ไม่มีกาดนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ เข้าไปนะครับโดยที่ไม่มีแหวนล็อกด้านในนะครับใบจะขยับเขยื้อนได้นะครับผม เวลา เราใช้แหวนล็อกไปแล้วนะครับ เวลาเราไปตัด ชิ้นงานนะครับ มันจะสะบัดนะครับผมถ้าใครเคยใช้ประจำนะครับ จะรู้นะครับว่ามันสะบัดเช่นไรนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ใบตัดแบบนี้นะครับ ต้องมีแหวนรองด้านในอีก ชั้นหนึ่งนะครับผม หินเจียบางรุ่นนะครับ อาจจะมี ตัว แหวนล็อกด้านในมาให้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ เอาด้านเรียบเข้าไปล็อกนะครับ แค่นี้นะครับ ใบตัดของเราก็จะแน่นนะครับ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม ก็ส่วนใบต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ใบตัดหินเจียใบบางนะครับ ใบตัดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีแหวนเหล็กนะครับ แล้วก็ แหวนรองเป็นกระดาษอยู่2ด้านนะครับ ให้เรานำ ด้านแหวนที่เป็นกระดาษนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ ล็อกนะครับผม ก็จะแน่นนะครับ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับผมก็เป็นวิธีการใส่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการใส่ใบเจียใบตัดต่างๆครับ ที่ผมได้ใช้งานเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ